พาท่านผู้ชมมาที่งานใหญ่อีกงานหนึ่งค่ะ เมื่อวันที่ 1-3 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ที่ประเทศไทยค่ะ มีการจัดงานประชุมเทคโนโลยีปิโตรเลียม นานาชาติ หรือ IPTC 2023 นะคะ ซึ่งเป็นการจัดครั้งที่ 15 ค่ะ ปีนี้ปตท.สผ.บริษัทสำรวจและผลิตปิโตรเลียมของไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดงาน ซึ่งมีผู้นำและผู้เชี่ยวชาญในแวดวงพลังงานนะคะ กว่า 3,500 คนจากกว่า 50 ประเทศเข้าร่วมงานค่ะ การประชุม IPTC ปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Balancing the Energy Landscape through Innovation and Sustainability โดยคุณมนตรีลาวัลชัยกุล CEO ของปตท.สผ.กล่าวในพิธีเปิดว่า ปัจจุบันหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยกำลังให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาภาวะโลกร้อน โดยได้ตั้งเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ อุตสาหกรรมพลังงานจึงมีบทบาทสำคัญที่จะช่วยสนับสนุนให้บรรลุเป้าหมายดังกล่าว การจัดประชุมในครั้งนี้จะเป็นโอกาสให้บุคลากรในวงการพลังงาน ได้แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ เพื่อปรับตัวไปสู่ยุคของการเปลี่ยนผ่านทางพลังงาน ควบคู่ไปกับการค้นหาพลังงานรูปแบบใหม่ที่เป็นพลังงานสะอาด รวมทั้งคิดค้นนวัตกรรมเทคโนโลยี และกระบวนการที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และในงานนี้นะคะมีการจัดแสดงนิทรรศการจากบริษัทพลังงานนานาชาติกว่า 60 บูธค่ะ โดยปตท.สผ.ได้นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีหลายประเภทมาจัดแสดงนะคะ อย่างเช่น Explorer ซึ่งเป็นยานยนต์ตรวจสอบท่อใต้น้ำอัตโนมัติไร้สาย หรือจะเป็นเทคโนโลยีการดักจับและกักเก็บคาร์บอนหรือ CCS ซึ่งจะเป็นเทคโนโลยีที่สำคัญนะคะ ที่จะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมาจัดแสดงในงานด้วยค่ะ แวะมาที่บูธของปตท.สผ.นะคะ อยากรู้จักกับระบบกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ไว้ใต้พื้นพิภพนะคะ เป็นอย่างไรสอบถามกันนิดนึง เป็นยังไงคะระบบนี้
CCS คือย่อมาจาก Carbon Capture and Storage หรือแปลเป็นไทยก็คือการดักจับและกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ซึ่งโครงการอาทิตย์นะครับปกติแล้วเป็นโครงการที่ผลิตปิโตรเลียมนะครับจากชั้นใต้พิภพนะครับ
ค่ะ
ดึงแก๊สธรรมชาติขึ้นมา ซึ่งปกติแล้วก๊าซธรรมชาติดังกล่าวเนี่ยจะปนไปด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะมีผลกระทบต่อภาวะโลกร้อนนะครับก๊าซธรรมชาติและคาร์บอนไดออกไซด์จะถูกส่งต่อไปที่โรงแยกแก๊ส
อ๋อ
แต่โครงการดักจับและกักเก็บที่โครงการอาทิตย์เนี่ยจะดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับแล้วอัดกลับไปที่หลุมผลิตบริเวณโครงการอาทิตย์เองครับ
ค่ะ หมายถึงว่าเวลาที่เราขุดเจาะขึ้นมาเนี่ยมีคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นมาด้วย
ใช่ครับ
แต่เจ้าคาร์บอนไดออกไซด์นั้นจะถูกแยกออกมาแล้วก็อัดกลับไปเก็บในหลุม
ใช่ครับ
เริ่มลงทุนเมื่อไหร่คะ
ตัวนี้นะครับเรามองว่าจะสำเร็จตอนปี 2569 ครับผม
2569 นี่เองนะคะ
ใช่ใช่
ประโยชน์ที่ได้จากโครงการนี้คืออะไรบ้าง
เป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่ช่วยตอบโจทย์การลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศนะครับ
เป้าหมายที่ปตท.สผ.เนี่ยจะกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ได้เนี่ยเฉพาะแหล่งอาทิตย์นี่มากน้อยแค่ไหนคะ
แหล่งอาทิตย์เนี่ยครับเรามองว่าประมาณ 700,000 ถึง 1 ล้านตันต่อปีครับ
1 ล้านตันต่อปี
ใช่ครับ
ได้รู้จักกับตัว CCS กันไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมไปสำรวจท่อส่งก๊าซใต้ท้องทะเลลึกกันบ้างค่ะ แล้วไปยังไงล่ะคะ
ไปด้วยหุ่นยนต์เลยครับ
หุ่นยนต์คือเจ้าตัวนี้
ถูกต้องครับ
ยังไงคะ
หุ่นยนต์ตัวนี้เราเรียกว่า Explorer ครับ เป็นหุ่นยนต์อัตโนมัติแบบไร้สาย ไว้ใช้ตรวจสอบท่อขนส่งปิโตรเลียมใต้ทะเลครับ
เขาทำงานยังไงคะ
หุ่นยนต์เนี่ยได้ถูกโปรแกรมด้วยทีมวิศวกรคนไทยนะครับ ก่อนที่จะปล่อยลงใต้น้ำหลังจากที่ปล่อยลงใต้น้ำนะครับ ตัวหุ่นยนต์ก็จะวิ่งขนานท่อไปด้วยระบบอัตโนมัติครับ ตัวหุ่นยนต์สามารถที่จะประมวลผลด้วยระบบสมองกลนะครับ ค้นหาเส้นทางแล้วก็ตัวท่อได้ด้วยตัวมันเองเลยครับ
หุ่นยนต์ตัวนี้นี่คือใช้งานจริงหรือยังคะ
การทดสอบในอ่าวไทยเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วเขาลงไปเนี่ยเขาไปทำงานหน้าที่อะไรบ้างคะ
โอ้ยครับตัวหุ่นยนต์เองนะครับนอกจากเอาไปวิ่งนะครับ ก็ยังจะได้ค่าต่างๆของท่อนะครับ ดูได้เลยว่าท่อเรารั่วหรือไม่รั่วนะครับ ได้ข้อมูลได้เรื่องของการกัดกร่อนของตัวท่อนะครับ หลังจากที่เราได้ค่าเงี้ยเราก็จะประเมินว่าท่อเราต้องได้รับการซ่อมบำรุงหรือยังครับ
ค่ะเขาทำงานใต้ท้องทะเลลึกนี่ลงไปกี่เมตรคะ
มากสุดตอนนี้ได้ถึง 300 เมตรครับ
เก่งมากเลยนะคะนี่คือฝีมือของคนไทย
คนไทยล้วนครับ
คือปตท.สผ.นั่นเอง
ใช่ครับ
ประโยชน์ที่ได้คืออะไรบ้างคะ
ประโยชน์ที่ได้ครับจากการทำงานแบบเก่าเราต้องใช้เรือลำใหญ่นะครับในการ ไม่ว่าใช้นักดำน้ำหรือใช้หุ่นยนต์แบบชนิดแบบอื่นนะครับ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายจำนวนมากนะครับ การที่เราเปลี่ยนมาเป็นใช้ Explorer AUV หุ่นยนต์ไร้สายเนี่ยทำให้เราสามารถเปลี่ยนขนาดของเรือมาใช้เรือที่เล็กลงได้ หรือสามารถที่จะปล่อยตัวหุ่นยนต์จากฐานการผลิตที่อยู่บนฝั่งหรือนอกชายฝั่งได้ง่ายขึ้นครับ
ค่ะ
ซึ่งส่งผลโดยตรงด้วยการลดค่าใช้จ่ายครับ ซึ่งเป็นปัจจัยหลักในการ operate ครับ
ค่ะแล้วก็ปลอดภัยด้วยไม่ต้องมีคนลงไป
ปลอด แน่นอนครับ
ใช้งานหุ่นยนต์แทนนั่นเอง
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากเลยให้ความรู้กันนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้าไปดูการพัฒนาคุณภาพชีวิตกับโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขค่ะ